สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมเวลาณตอนนี้ก็ 8 โมงกว่าๆนะครับ 8 โมง 14 นาที เพลงชาติร้องไปแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็มาหาอะไรทำการทดลองนะครับผม เนื่องด้วยเมื่อน่าจะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับแม่บ้านผมเอาเครื่องอบไก่ขนาดน่าจะประมาณ 3,500 วัตต์นะครับเอาไปเสียบ ใช้งานกับระบบโซล่าเซลล์นะครับซึ่งเปิดแอร์อยู่แล้วแอร์ก็เกือบ1,000 วัตต์แล้วเวลาที่กลางวันมันกินนะครับผมแล้วก็รีดผ้าอบไอน้ำอีก 2,000 วัตต์แล้วเอา ตู้อบไก่ไปเสียบอีกนะครับ 3,500 วัตต์ซึ่งมันเกินค่าของเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ของผมมันแค่ 5,000 วัตต์ อินเวอร์เตอร์นี่ขนาดร้องเลยนะครับแต่ว่าดีอย่างมัน protect ให้โดยการที่ร้องพอร้องปุ๊บแม่บ้านได้ยินเสียงร้องก็เลยเสียบปลั๊กออกว่าอ๋อลืมไปเสียบรูผิด <laughs> เพราะว่าปกติถ้าอะไรที่มันโหลดเยอะๆจะใช้กับไฟบ้านนะครับผมคือใช้กับไฟหลวงคราวนี้น่าจะไปเสียบรูผิดนะครับไปเสียบกับระบบโซลาร์เซลล์ ผมก็เลยต้องมาหาวิธีป้องกันที่ไม่ให้อินเวอร์เตอร์ของเรานะ พังนะครับผมไม่งั้นจะต้องเสียตังค์ซ่อมอีกนะครับโชคดีที่ถอดปลั๊กออกทันนะครับผมมาเลยมาหาวิธีป้องกันหลายๆคนก็อันนี้ก็เป็นอยู่แล้วแต่สำหรับมือใหม่สำหรับผมเนี่ยก็ยังจัดว่าเป็นมือใหม่นะครับเพราะว่าผมทำแบบบ้านๆโซลาร์เซลล์ที่มันใช้งานได้ประกอบเองติดตั้งเองอะไรเองนะครับผม ก็เลยมาเอา Sinotimer นะครับเอามาใส่ตัวที่อยู่ตรงนู้นนะครับผม Sinotimer ผมก็เลยจะมาทำการทดลองในกรณีที่เราโหลดเกินนะครับป้องกันการเสียหายของเครื่องเพราะบางคนเนี่ยอยู่บ้านก็ใช้ไม่เป็นนะครับคือมีหน้าที่ใช้ก็ใช้อย่างเดียวนะครับใช้ระเบิดเถิดเทิง <laughs> ไอ้อย่างคนที่แบบบ้านโซลาร์เซลล์มันจะคำนวณวิธีการใช้นะครับผมอันนี้สำหรับเอาไว้ป้องกันที่มันโหลดเกินนะครับไม่ให้อุปกรณ์ระบบโซลาร์เซลล์ของเราเสียหายนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม ผมก็เลยเอามาติดน่าจะประมาณได้สัก3วันนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ มาดูนะครับระหว่างเดือนกว่าๆผมใช้ไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ดูนะครับ751หน่วยนะครับถ้าคิดเป็นเงินก็ ถ้วนๆก็ คูณ4เข้าไปนะครับผม7 2 14 7 3 21 7 4 28ก็ประมาณเกือบ 3,000 บาทแล้วนะครับผม เกือบ 3,000 บาทไปละ ก็ถือว่าคุ้มนะครับระบบโซลาร์เซลล์บ้านๆมาดูช่วงเช้าๆ8โมงกว่าๆได้ไฟอยู่320 วัตต์ แต่ผมมันขนาดการชาร์จนะครับอย่างที่ผมบอกผมใช้ MPPT 3 ตัวชาร์จเพราะว่าแผงขนาดวัตต์ไม่เท่ากันนะครับผมแต่การชาร์จก็ต้องคำนวณแบตของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแผงมากแค่ไหนก็ เอาชาร์จลงเต็มที่ไม่ได้นะครับผมแบตจะเกิดการเสียหายแล้วอันตรายได้นะครับผม ดูช่วงเช้าๆแบตผมยังเหลืออยู่ที่ 57% นะครับผม DOD 51.8 โวลต์ มาดูที่ชิโนทัมเมอร์กันนะครับผม นี่ ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้บ้านๆผมก็ซื้อมาตัวละ450 บาท ดีกว่าอินเวอร์เตอร์พังนะครับผมส่วนตัวนี้ก็ใส่กันดูด เพราะว่าผมมีลูกด้วย เผื่อเอา อะไรไปแย่ในปลั๊กไฟนะครับมันเกิดการช็อตได้ถ้ามันมีการดูดปุ๊บมันจะตัดลงทันทีนะครับจะตัดระบบเลยไม่ให้ไฟจ่ายนะครับผม save ไว้ก่อน มาดูนะครับเอาโหมดแบบหลักๆเลย คือบางทีมันซับซ้อนเพราะมีหลายโหมดนะครับ ที่ตั้งหลักๆเลยคือไปโหมด7นะครับผม โหมด7กดค้างนะครับผม ไม่อธิบายเยอะนะเพราะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมเอาที่มันใช้งานได้ไปที่7อย่างเดียว นี่ครับมันอยู่โหมด7เนี่ยผมตั้งไว้6แอมป์นะครับผม6แอมป์6แอมป์ AC ก็อยู่ราวๆประมาณ 1,300 วัตต์นะครับ อันนี้ผมจะทำการทดลองแต่ปกติอินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ผมตั้งไว้อยู่ที่ 22 แอมป์นะครับผมโหมด7นะ ไปที่อะไรเขาเรียกอะไร P07 กดติ๊ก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 เข้าไปนะครับผมP07 ผมตั้งไว้ที่6นะครับ6แอมป์ก็คือ 1,300 วัตต์ผมจะทำการทดลอง เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยวมันจะตัดไฟแล้วมันจะหน่วงเวลานะครับไม่ให้อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟ อินเวอร์เตอร์ก็จ่ายไฟปกติแต่ตัวนี้จะตัด ไม่ให้ทำการปล่อยไฟออกนะครับอินเวอร์เตอร์ของเราจะไม่พังนะครับผม เมื่อกี้ผมตั้งไว้อยู่ที่6แอมป์ AC นะครับเดี๋ยวผมลองไปเปิดไมโครเวฟ ไมโครเวฟกินอยู่ประมาณ1,000 กว่าวัตต์นะครับแต่ตอนนี้มีโหลดที่ใช้อยู่คือตู้เย็น ตู้เย็น2หลังนะครับผมกล้องวงจรปิดอีก6ตัว Wi-Fi ก็อยู่ราวๆประมาณ200 กว่าวัตต์นะครับเดี๋ยวผมไปทำการ เปิดไมโครเวฟให้ดูนะครับผมคลิปนี้อาจจะแบบบ้าๆบวมๆนะครับผมก็บ้านๆที่ใช้งานได้นะ เดี๋ยวดูที่ตรงนี้นะครับฝากไว้เดี๋ยวฝากดูด้วยเดี๋ยวผมไปเปิดไมโครเวฟก่อน เดี๋ยวมันจะตัดนะครับผม ตอนนี้มันกินอยู่ที่1แอมป์นะครับผม ถ้าเกิน6แอมป์ปุ๊บมันตัด เห็นไหมครับมันตัดไปแล้วนะครับผม พอมันตัดไปปุ๊บเนี่ยมันจะหน่วงเวลาอยู่นะครับ60วินาทีก็คือ1นาทีนะครับ หน่วงเวลาก็คือถ้า โหลดถ้ายังมีโหลดเกินอีกมันก็ตัดอีกนะครับแต่ถ้าไม่มีโหลดเกินเนี่ยมันก็คือ ใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่มันตัดไปแล้วนะครับ มันจะหน่วงไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนนี้ผมก็เสียบโซลาร์เซลล์อยู่เดี๋ยวเปิดพัดลม เห็นไหมครับพัดลมก็ไม่ทำงานละเปิดกดปุ่มแล้วพัดลมไม่ทำงาน มันหน่วงเวลาไว้นะครับประมาณ1นาทีก็คือ60วิ มาดูนะครับเดี๋ยวมันจะกลับมาทำงาน มันจะโชว์นะครับตอนนี้เหลือ19วิ18นี่คือข้อดีในการป้องกันนะครับอินเวอร์เตอร์พัง 9ละ8 7 6 5อันนี้เอาโหมดหลักๆเลยครับโหมดคือป้องกัน มาแล้วครับผมปึ๊บมาไฟมันจ่ายแล้วนะครับ ไฟโชว์ขึ้นที่ตัวกระดูดละจ่ายปกติดังตีดละ เดี๋ยวสักพักกล้องวงจรปิดก็จะทำงานนะครับ อันนี้ผมอินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์ผมจะตั้งไว้ที่อยู่ประมาณ นะกล้องวงจรปิดบอกเริ่มระบบแล้วนะครับเริ่มทำงานแล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งกลับคืนไปที่ 22 แอมป์ AC นะครับก็อยู่ราวๆ 4,800 วัตต์ ไม่ให้ใช้เกินตัวเครื่องของอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วแต่เราตั้งนะอันนี้ ผมจะตั้งไปกลับไปที่เดิม นี่แค่ทำการทดลอง ไม่ใช่เอาใหม่ ไปที่7โหมด7นะครับผมโหมด7มาผมตั้งไปขึ้นไปเลย22 save คือต้องกดค้างนะครับกดค้าง save เอาไปกลับไปดูใหม่P01 02 3 4 5 6 7โอเคนะครับ ค้างอยู่ที่22นะครับ4ประมาณ 4,800 วัตต์ไม่ให้เกินนี้ ในกล้องวงจรปิดการเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์นะครับผมคือเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างอื่นผมไม่รู้นะ <laughs> ผมเอาแบบวันนี้โหมด7ก่อนไปที่โหมด7นะครับการตั้งค่าดีกว่าอินเวอร์เตอร์พังนะครับเสียเงิน450 บาท ดีกว่าอินเวอร์เตอร์ของเราพังนะครับเพราะว่าก็หลายตังค์อยู่ตัวหนึ่งก็ 20,000 อย่างเงี้ย มันต้องส่งซ่อมเปลี่ยนบอร์ดนะครับผม อันนี้ก็มาถ่ายคลิปไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับโซลาร์เซลล์บ้านๆยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ส่วนใครจะปรึกษาระบบโซลาร์เซลล์กับผมก็เบอร์โทรที่ 0956267259 นะครับผม 0956267259 ID Line ก็เป็น N เล็กนะครับ non 2659 นะครับผม non 2659 วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ